สวัสดีค่ะ สวยไหม มะปรางสุนทรีวนินมิสแกรนด์สระบุรีปี 2024 ค่ะ วันนี้รู้สึกชื่นมื่นค่ะ ประเทศไทยชื่นมื่นมากที่ได้มาต้อนรับ Miss Grand International ปี 2023 คือ Top 10 ของเรานั่นเองนะคะ คืออยากจะบอกว่าคนมาเยอะมาก แล้วก็ปลื้มปริ่มกับคนไทยมาก คนมาต้อนรับพี่อุ้มเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทางควีนลูกของเราก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคือโอ้โหวันนี้สวยมาก
สวยมากทะลุออกมาเลย นึกว่าออกมาจากนางเอกนิยาย สวยมาก เอาจริงๆคือสวยจริงค่ะ
สื่อสารภาษาอังกฤษ
อะไร Today I'm going to welcome to Thailand Top 24 23 of Thailand ค่ะ Welcome to Thailand. Congratulations Top 10 Miss Grand International 2023 ค่ะ
และเป็นไงช่วงนี้เห็นออกงานบ่อยมากเลยสระบุรี
<laughs> ตอนนี้คือ <laughs> งานเยอะ
ไป
มิสแกรนด์สระบุรีจะเป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล
เป็นไงบ้างบรรยากาศไปรำ
ไปรามก็ออกข่าวหน่อยนะคะ <laughs> ใครที่ได้ติดตามก็แล้วแต่ว่าใครจะเห็นตัวไหนเนาะก็มีถูกบ้างไม่ถูกบ้างค่ะ ก็ แล้วแต่ดวงของคนเนาะก็ใครที่ได้ติดตามก็จะเห็นเลขเด่นหน่อย
เอาให้โปรโมทงานที่จะถึงนี้หน่อยวันที่เท่าไหร่
<laughs> วันที่ 14 ใช่ค่ะ วันที่ 14 เราก็ X กับ Miss Grand International 2023 นะคะสำหรับใครที่อยากซื้อบัตรสามารถซื้อบัตรได้ที่ Ticket Melon นะคะ มี 2 ราคาด้วยกัน 399 กับ 599 ค่ะ
หน้าที่จะถึงนี้นะครับเขาเรียกว่ายกเจ้าซับต้นเจ้าแรกของประเทศไทย
ขึ้นชื่อว่าแม่มอร์ฟีนไม่มีงานไหนเล็กค่ะ ใหญ่อลังการแน่นอน
ปีนี้จัดมากกว่าเดิมนะ
แน่นอนค่ะ แล้วก็ X กับ Miss Grand กรุงเทพสระบุรีค่ะ ขอบคุณค่ะ